สวัสดีจ้า วันนี้พาพี่น้องเก็บแบร์ข้างบ้านจ้า อันนี้จะเป็นเบอร์รี่สีขาวด้วยพี่น้อง รสชาติก็ก็จะออกหวาน แต่ก็บ่บ่หวานหลายจ้าเนี่ย หวานนำ เปรี้ยวนิดนึง ถ้าเขาสุกงอมคักแล้วก็จะบ่มีรสเปรี้ยวเลยจ้าเนี่ย หอม คล้ายๆน้ำผึ้งแม่จ้าเนี่ย พาพี่น้องเก็บเบอร์รี่หลังบ้าน หลังฝนตกไหมจ้าเนี่ย มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อสิเก็บทันบ่จ้าเนี่ยเดี๋ยวฝนก็สิมาอีกแล้ว ย่านฝนตกเบิดคืนเราย่านเขาหล่นถิ่มนะแม่จ้าก็เลยออกมาเก็บ เมื่อวานนี่ก็ซิมเบิ่งแล้วว่าเขาบ่ทันได้งอมค่ะก็เลยว่าสิบ่ทันได้เก็บบัดฝนบัดมาบาดเนี่ยก็เลยเบิ่งแล้วฝนสิตกอีกหมดคืนเราตกแฮงตกหนักพร้อมแม่จ้าก็เลยมาเก็บไว้จักหน่อยก่อนหน่วยใสๆอันนี้จะเป็นเบอร์รี่สีขาว เบอร์รี่หิมะจ้าเนี่ยฝนตกมาก็สิได้เริ่มเข้าป่าเก็บเห็ดแล้วพี่น้องมามาพี่น้องมาเบิ่งตรงนี้ป๊อดตรงนี้จ้ะจ้าจ้าออกมาฟังนี่ก่อนจ้ะเบอร์รี่นี่พ่อบ้านมันซื้อมาปลูกไว้แต่หลายปีแล้วจ้ะเนี่ย เพิ่งจะได้เก็บหน่วยหลายกับปีนี้ล่ะ ปีกายนี่ก็มีเริ่มมีแต่บ่หลาย แต่ปีนี้น่ะดกคักเขาออกเป็นหน่วยไผหน่วยมันแหมพี่น้องเห็นบ่จ้ะบ่บ่ได้เป็นพวงคือจั่งอันผลไม้อย่างอื่นเดะที่แรกว่าสิตัดเขาออกให้เขาเป็นพุ่มว่าซั้นบัดนี้เพราะง่าเขาขึ้นไปสูงส่ำใดหน่วยเขาก็ออกไปนำน่ะแม่จ้ะเกือบแม่นตัดถิ้มว่าสิแต่งให้เขาเป็นพุ่มหวานแบบหวานแบบหวานธรรมชาติแม่จ้ะบ่หวานคัก อย่าฝ่าวมาเด้อฝนเด้อ เก็บอีกจักหน่อยก่อน ว่าหันไป เก็บมันฝรั่งมาต้มไว้ให้พ่อบ้านละ สวีเดนนี่ฮ้อนก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง คันหนาวก็หนาวหลายกว่าบ้านกว่าเมืองเพิ่น บ่มีแนวพอดี อาทิตย์วังหัน ฮ้อนสามสิบองศา ความรู้สึกว่าแม่น แปดสี่สิบองศาปานอยู่ไทยเหรอจ้ะ ออกแดดบ่ได้ ใครแต่ว่า อยู่นำฮ่มไม้ได้ สวีเดนแฮ่งอัน นำบ้านบ่พากันติดแอร์คือเมืองไทยเลยจ้ะ ติดแต่เครื่องทำความอุ่น ถ้าอยากเย็นก็คือ ไปอยู่ห้างนำห้าง นำบ้านก็ ต้องลงไปอยู่ห้องใต้ดินจ้ะ ช่วง อากาศร้อนคักๆเนี่ย พี่น้อง พี่น้องเบิ่งกระป๋องเนี่ย